โอเคก็สวัสดีกันด้วยครับทุกคนครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมเหมือนเดิมเลยนะผมนะคือเป็นร้านคอมนะครับผมนะ1วันนะครับผมนะแต่ไม่มีจริงหรอก1วันเพราะว่าผมจะเล่นเป็น EP เนาะ ซึ่งเอาตรงนะคลิปที่แล้วมีหลายคนคือบอกเยอะมากแล้วมา ทำไมพี่เหมือนแบบ เหมือนใส่ energy ไม่สุดนะแบบประมาณแบบคลิปมันดูแบบจืดๆอย่างนี้ไม่เป็นไรครับวันนี้ผมใส่ energy เต็มที่แล้วเพราะเมื่อวานนี้ผมมีเรื่องแบบ หลายเรื่องแล้วนะให้เครียดนะทุกคนนะแต่ไม่เป็นไรครับผมวันนี้ ผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับผมนะอ่ะเรามาเริ่มสตาร์ทเกมกันเลยดีกว่านะครับผมนะอ้าวไม่ใช่อันนี้อี อันไหนวะ อันนี้ครับผม <coughs> โอเค ก็เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าเกมผมก็ขอเล่าอะไรนิดนึงนะครับคือผมอะพยายามที่จะลงคลิป1วันต่อ1คลิปใช่ไหมแต่แบบ ผมบางทีผมต้องใช้เวลาอยู่กับแฟนบ้างอะไรบ้างนะครับทุกคนนะผมก็เลยอาจจะเว้นบ้างนะทุกคนนะ เพราะว่าผมจะได้แบบเล่นเกมอื่นบ้างนะทุกคนนะผมไม่อยากทำคลิปแบบเยอะเกินไปนะแต่มันเกิน อะไรนะ เกินแบบ <coughs> เกินมือนะ โอเค อ้อลืมเอา โฆษณาออก
Zombie Warfare. Play now.
ลืมเอาโฆษณาออก เปี้ยง เหมือนเดิม โอเคมา รู้สึกว่าผมอันนี้ใช่ไหมผม <coughs> หายหิวยังวะ โอเคหลอดอาหารเต็มอาหารในบ้านมีเยอะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราซื้อข้างนอกเอาก็ได้ วันนี้เราก็จะแบบเรื่อยๆเลยนะทุกคน คือเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอปรับ ความเร็วก่อนนะทุกคนนะ โอเค ถ้าเสียงเกมดังก็บอกได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่บอกได้นะครับโอ้ย วันนี้เพิ่งไปทานอาหารมานะครับผมบอกแล้วว่า <laughs> อิ่มมากตอนนี้ <coughs> มี energy สูงโอ้หน้าจอกูเป็นเหี้ยอะไรนะ โอเคมา let's go come on dude วันนี้คุณขายมีอะไรบ้างครับเหมือนเดิมโอเคโอ้มีเมาส์ด้วยมีหูฟัง แล้วก็มีเมาส์อีกแล้วก็มีโต๊ะ gaming ที่มันเหมือนจะ สีมันจืดๆโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อนะของมันถูกนะโฆษณาเด้งแล้วเด้งแรงหนาไม่รู้นะ นี่เราก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะเพราะเราจ่ายเรียบร้อยบริการของเรานะครับ ถ้าจำผิดตำรวจนี่กันโจรส่วนบริการนี่กัน คนนี้นะผมนะก็ถ้าเรา อยากจะแบบไม่ต้องจ้างบริการก็แค่ใช้เจ้านี่ครับผม นี่ แล้วจากนั้นก็ ฟาดแบบนี้นะทุกคนนะ เราสามารถไล่ฟาดทุกคนได้ทุกคนอย่างเช่นคนนี้ ฟาดเลยแล้วเราก็ไม่โดนตำรวจจับด้วยเราจะฟาดเจ้าของคนนี้ก็ได้นะครับอย่าเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวผมต้องซื้อของ เนี่ย เราแน่นอนครับผม ทำความสะอาด <coughs> ทำความสะอาด โอ้โหพวกมึงนี่กินแล้วแบบ ทิ้งดีๆไม่เป็นนะฮะ เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้หมดเลย โอเค ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ แล้วก็ตรงนี้แหละ โอเค เกมนี้เป็นเกมออฟไลน์นะทุกคนนะมันเลยมีโฆษณาเยอะเป็นพิเศษ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับผม โอเค ผมขอดูคอมก่อน ไหนเปิดคอมแป๊บ ถ้ามีเสียงพัดลมก็ขอโทษด้วยนะครับผมร้อนนะ ประเทศไทยร้อนมากนะทุกคนโคตรร้อนอะ โอเควันนี้มีอะไรบ้างเอ่ยขอดูหน่อยจี้ เสียงเกมโคตรดังเฮีย เอาเสียงแป๊บ ถ้าที่ผมดูก็มีไม่เยอะนะ เหมือนเดิมเลยโอเค ถ้าเพิ่มก็ เอาไปอะไรดีทุกคน เพิ่มร้านอาหารไหม แต่ผมว่ายังดีกว่าเพราะลูกค้ายังไม่ค่อยบ่นนะทุกคน โอเค มา อ๋อจ้างนี่ จ้างตำรวจแล้วก็โปรโมทโอเคเยอะๆว่าลูกค้าจะได้มากันเยอะๆนะทุกคนนะ โอเค <coughs> เปิดบริการให้เข้าแล้วครับเข้ามาได้เลย บอกเลยว่าร้านผมนี่เตรียมมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมนะกันโจรกัน คนบ้าเข้านะฮะโอ้โหผมกันทุกอย่างเลยครับผม ใครอยากเข้าก็เข้ามาได้เลยครับโอเคเมาส์อันนี้เมาส์ตัว400ป่ะ299นะครับผมนะโอ้ถูกมาก เนี่ย เฮ้ยอย่ากะดิเหมือนกันป่ะ เนี่ยผมซื้อเลย บอกแล้วรวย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 วางไว้ตรงนี้ก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราซื้อมาอีก เราเดี๋ยวผมซื้อเป็นโต๊ะแล้วกันนะโอ้480แจ๋ว <coughs> มาแล้วผม โอ้โฆษณาจะเด้งอะไรเยอะแยะวะเหี้ย เด้งอะไรเมื่อกี้ละ โอ เคซื้อแค่นี้ก่อน เล่นเกมอะไรอ่ะ Minecraft เหรอ ขอดูหน่อยดิ โอ้ Minecraft Survival มันเป็นเกมอะไรเหมือนผมเคยเล่นอยู่นะเกมเนี้ยออกไปแล้ว คนนี้เขาสร้างอะไรมาโหโหดด้วย โหเล่นเกมมีซอมบี้นะทุกคน โอ้ ผมกลายเป็นเด็กเกาะเบาะไปแล้ว โอ้โห เชี่ยเห็นแล้วน่าเล่นวะอ๋อนี่มันเกมไอซอมบี้สมัยก่อนนี่ว่ะทุกคน ผมเคยเล่นอยู่ในบน PC นะบนคอมอ่ะ ผมเคยเล่นอยู่ นี่ สุดยอดไปเลยฮะลูกพี่ ทำไมคนเข้าร้านน้อยจังเลย ผมว่ามันน่าจะยังไม่นี่ละมั้ง ผมต้องซื้ออะไรอีกไหมอ่ะอันนี้เป็นร้าน ไอ้นี่นะทุกคน นี่อะไรอ่ะ เอาไว้ช็อตเหรอยิงได้ไหม ผมอยากรู้ว่าถ้าผมไปทำกับมาแล้วขอลองหน่อยดิ มันเอาไปทำอะไรวะเอาไปทำลายอย่างนี้เหรอใช่ปะ มีตำรวจนะ ฉีดหน้าสักทีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยกูฉีดไปแล้ว โจรครับโจรครับดูโจรดูโจรเนี่ยโจรนะหน้าเหลี่ยมๆนะ เฮ้ยตำรวจมีนะกล้าขโมยเปล่าเราไม่กล้าดิ กูจ้างตำรวจมาแล้วมึงกล้าดิแต่กูไม่ปล่อยมึงรอดหรอกกูบอกแค่นั้นแหละมานี่เลย เมื่อกี้มึงเป็นโจรแล้วกูจะแบบไม่ปล่อยมึงใช่ไหม อ่ะ โอ้ยโฆษณาเด้งอะไรเยอะ มึงหนีไปไหน มึง หนีไปไหน มีคนหนึ่ง เนียนนะมึงอะ เนียนนะมึงอะเนียนนะ โอ้ทำท่าเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ตาเหลือกซะด้วยอ๋อวินวอล์กเอ้า เหี้ยหายเฉย กูตีตำรวจได้ไหมเนี่ยตีแล้วก็จ้างใหม่เนี่ยกูกลัวแม่งร้านกูจะเจ๊งอะไร อ๋อผมไม่ได้เขียนชื่อร้านไว้ดีกว่า นะทุกคน อาจอมันปัดยาก นี่เกมอะไรอะ รถถังเหรอ <coughs> เกมอะไรสักอย่างนึงอะ คนเข้าร้านน้อยเนาะ เปลี่ยนชื่อร้านได้ไหมเนี่ย เปลี่ยนชื่อร้านไม่ได้ เอา ผมต้องไปศึกษานะทุกคน ว่าไปชื่อร้านยังไงโอ้มีคนเข้ามาเล่นอุ้ย มาริโอปะเนี่ย เกมนี้ผมเหมือนผมเคยเล่นอยู่นะ สมัยก่อนน่ะ <coughs> โอ้ ฟันแล้วผ่านด่านนะทุกคน ถือว่าเขาทำแอนิเมชันได้ดีนะลงในบนอันเนี้ยโอ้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  มึงสิงร่างทะลุกูไปเลยเหรออ๋ออ๋อชนชนชน ว้าว นี่เกมอะไรอ่ะ มันคล้ายๆเหมือน Resident Evil อะไรสักอย่างอะไรนะ โอ้ เรียกยากเหลือเกิน ลิ้นผมพันนะทุกคน ที่มันเกมอะไรนะ ไอ้ที่มัน ไอ้ตัวหน้าหล่อๆมันไปยิงซอมบี้อ่ะ ในหมู่บ้านอ่ะ ที่มันติดเชื้อ ผมจำไม่ได้แล้วทุกคน Dead Evil ป่ะ หรือ Resident Evil อะไรสักอย่างนี่แหละ มัน โอ้โห ผมพูดลิ้นพันแล้วทุกคน ผมขอโทษนะ แต่ถ้าผมรู้คือผมพูดได้เต็มปากอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้แล้วมันลิ้นพันอ่ะ มันติดที่ปลายลิ้นนะทุกคน เล่นมันเลย ขอเล่นด้วยได้ไหม <laughs> ให้เจ้าของร้านเล่นได้ไหม เราเล่นเก่งนะนาย ไอ้เคียนี่ก็ผ่านหน้ากูไปเลย อะไรอีกอะ ไอ้ที่ซอมบี้ ช่วงนี้ก็ฮิตเกมซอมบี้กันหรอวะ ไอ้ในตัวนี้ก็ได้ ไอ้ขอเล่นหน่อย นี่ไง กดปุ่มไหน ปุ่มไหน ปุ่มนี้ปะ อยากเล่น มึงหัวเราะอะไรกันเนี้ย มันขำขนาดนั้นเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้หน้าตะลุงนั่นมันเหมือนใครวะ นี่มึงมาจาก อันนี้มาปะเนี่ย ไอ้อะไรนะ ปีเตอร์ปะเนี่ย ไอ้เรื่องสไปเดอร์แมนอ่ะ ไม่ใช่ปีเตอร์ดิ ไอ้นี่อ่ะ มันเป็นนักข่าวของปีเตอร์ฮะ เขาอยากได้ อันนี้อะไรวะ เบอร์เกอร์ปะ เนี่ย มีคนเริ่ม ตามหาเรื่องอาหารแล้ววะ มานี่ดิ ขอทดสอบมีอะไรบ้าง เขาบอกว่าเขาอยากได้เบอร์เกอร์ แต่ร้านเราไม่มีที่ขายนะ อันนี้ต้องจ่ายนี่นะทุกคน โอ้โห แม่งจ่ายเยอะก็คือหมดเลยนะเนี่ย ทุกคน เราถึงบอกว่าถ้าเราเริ่มทำทุนน่ะ ตั้งแต่ 20,000 อ่ะ เราจะมีหนี้เว้ย งั้นเราจ่ายอะไรที่มันแบบ หอมปากหอมคอไปก่อน ผมจ่ายเท่าที่ไหวแล้วกันเนาะ ตรงนี้ 1,000 เลยเหรอ จ่ายตรงนี้ก่อน โอเค ผมเหลืออยู่ 1,000 จ่ายไปก่อนนะทุกคน โอเค แล้วก็ ผมไม่รู้อะ ผมต้องรวยทางลัดแล้วทุกคน ไป 399 ดูดิว่าผมจะรวยทางลัดได้ไหม โฆษณาเรื่องอะไรเยอะแยะ โอ้โห รวยทางลัด กูจะรู้อะ แต่ถ้าเราได้นี่คือเรานี่คือรวยเลยทุกคน โอ้โห เลยว่ะ อุ้ย แต่ได้ 2,000 เลยเหรอ โห เดี๋ยวทุกคน เราต้องรวยทางลัดนะ ได้แล้ววะ อ๋อ แพงวะ 380 นะทุกคน หมุนไปเรื่อยๆฮะ รวยทางลัดนะผม ชีวิตเราต้องเสี่ยงครับ อ๋อ โอ้ว่าแหละ 50 บาท มีได้มีเสียทุกคน เรารวยทางลัดก็เป็นอย่างนี้แหละ โอ้โห น้ำตาผมจะไหลทุกคน200ครับทุกคน นั่นมัน100นึงโอ้พอเลยเฮีย เอา199ดีกว่าทุกคน ก็น่าผมว่าน่าจะคุ้มกว่า โอ้โห ได้100กว่านี่เหรอ โมะโมะโมะหยุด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 โอ้โหใช่ อันนี้มันเรามาทำร้านเกมหรือว่าเรามารีวิวในนี้เนี่ย โอ้300ทุกคนโอเคพอก่อน ผมลองดูลูกค้าก่อน โอ้ลูกค้าผมไปแล้วนะทุกคน ลูกค้าบอกว่ามึงมัวแต่เล่นมึงไม่สนใจกูเหี้ย เหลืออีกไม่กี่นาทีเราก็ต้อง ปิดร้านแล้วทุกคน ก่อนปิดร้านก็ขอหาอะไรแดกก่อน โอ้ยมาแล้วจะลำบากเหลือเกิน กิน ขอบคุณครับ รู้สึกว่าอันละ5หรือ10หรือ20ดอลลาร์นั่นแหละทุกคน พวกมึงเวลาเปิดประตูพวกมึงไม่ปิดประตูไว้เหี้ยฮะ ผมว่าผมจะซื้อผนังสักหน่อยทุกคน ผนังผมรู้สึกว่ามันเริ่มแบบขยะแล้ว มาซื้อเป็นไอเวทบ้านสักหน่อยไม่ใช่นี่ขนาดบ้านเว้ย คนละอัน อ่ะเนี่ยผนังบ้าน ซื้ออะไรผนังอะไรดี3 ดาวหมดเลยนะคือของดีหมดเลยเหรอ ถ้าผมซื้อบ้านนะ ผนังมันต้องดูสวยๆทุกคน แต่มันไม่ค่อยมีอันสวยๆอ่ะ อันนี้ไหมอันตรงกลางอ่ะ แต่ผนังมันดูเขลอะไงไม่รู้ แต่ว่ามันมีอันสีขาวแค่อันเดียวทุกคนผมชอบสีขาว ขาวๆนูนๆหน่อยอันนี้ได้ไหมเนี่ยอันนี้ก็ได้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเรียงอันนี้ ตามแบบนั้นแล้วกันนะทุกคนนะ เอาเสื้อผนังเรียบร้อยแล้วทุกคน โอ้ขาวจั๊วเลยดูดีขึ้นเยอะเลยทุกคนสว่างเยอะมากดูดิ โคตรสว่างกูแสบตาเลย เดี๋ยวต้องไปซื้อตรงนู้นต่อนะคน แต่ว่าเราต้องมีหนี้ที่ต้องจ่ายนะ แต่เราไม่จ่ายเราอาจจะล้มละลายได้ มึงเข้าเว็บโป้อะ กูตีมึงได้ไหมแล้วกูตีมึงกูไม่ได้ตังค์อะดิ โอ้โห โอ้โห มึงนี่มันจังไรจริงๆเลย เฮียนี่ก็ต้องการน้ำเดี๋ยวค่อยซื้อทุกคนนะเดี๋ยวเงินไม่พอ โอ้เขาเล่นเกมแข่งรถแล้วทุกคนโอ้โห ว้าวสุดยอดเลย ขอบคุณครับใช้บริการครับเอาละ หลังจากที่มึงใช้บริการกูเสร็จกูจะชักดาบมึง มานี่ดิก็มองคู่รักของฉัน ขอบคุณ ครับ กูไปแล้วเดี๋ยวตำรวจจับกู แหมลูกค้านี่มีแต่คนน่ารักจริงๆ อันนี้ทำอะไรอ่ะทำไมหน้าจอมืดอย่างนั้นนะ อ้าวมึงเล่นอะไรเนี่ย เฮ้ย คอมพังไปเนี่ย อ้าว ไอ้เหี้ยมือก็ยังทะลุเหมือนเดิมต้องมาเปลี่ยนโต๊ะแล้วทุกคน ไอ้เหี้ยนี่ตัวสุกไม่ได้เกี่ยวที่โต๊ะแล้วก็มันเกี่ยวที่ตัวละครแล้วแม่งบั๊กอ้าว สรุปไอ้เหี้ยนั่นมันทำอะไรอ่ะ เอ้า รู้สึกว่าเงินไม่เด้งป่ะหรือว่าเงินเด้งวะไม่รู้แหละไอ้เหี้ยรู้สึกว่าเงินมันไม่เด้งมึงเข้าร้านกูแล้วมึงชักดาบได้ไงฮะ มึงนี่ กวนตีนกวนตีนไอ้เหี้ย เข้ามาแล้วทำตัวมีพิรุธไอ้เหี้ย เออเนี่ยเงินเด้งแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันไม่เด้งอ่ะเหมือนมันบั๊กวะหรือว่ามันเด้งวะแต่กูไม่รู้วะ ไม่รู้อะช่างแม่งเหี้ยตีไปแล้ว โอ้โห หูฟังได้ราคาเท่าไหร่วะ799 ดอลลาร์ไม่เอา ไม่ได้ใช้ คุณลุงขายอย่างอื่นได้ไหม ที่มันไม่ใช่เมาส์อะเมาส์กูซื้อแล้วซื้อที่อะไรเยอะแยะ รู้ว่าราคามันแพงแต่กูไม่จำเป็นต้องใช้เยอะไง เอามันทำไมเมาส์อะเยอะแยะนะ ใกล้ถึงเวลาปิดร้านอ้าวถึงเวลาแล้วทุกคน ใช่ปะ อ้าวถึงเวลาปิดร้านแล้วทุกคนโอเค ปิดร้านแล้วครับ โอเค1วันในเกมก็เหมือนกับ1คลิป ต่อ1 EP และแน่นอนว่าเราก็จบ EP เหมือนเดิม โอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคนนะเพราะว่าผม ไม่อยากได้เกมนานนะเพราะว่า ตอนนี้ความเร็วเน็ตผมหมดนะ ไฟล์เกมมันเลยใหญ่แล้วเวลาลงคลิปมันช้าช้า ผมต้องลงแบบนี้ก่อนนะทุกคนไว้ผมมีเน็ตแรงแล้วเดี๋ยวผมขอเล่นประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงกันแล้วกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนครับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับอ้อแล้วก็มีหลายคนถามมาด้วยว่าพี่ในบ้านพี่มีอะไรบ้าง มึงดูนะ บ้านกู กูยังโดนล็อกนะทุกคน ลองมาคิดเอา มีอะไรบ้างอะ มีคอมพิวเตอร์ โอ้ เข้าลำบากเหลือเกิน มีคอมพิวเตอร์โง่ๆ โน้ตบุ๊กที่เหมือนจะใช้ได้แต่ก็ไม่ แล้วก็มีกีตาร์โง่ๆนะ เดี๋ยวรีวิวบ้านด้วยแล้วกัน แล้วก็มีโต๊ะที่สามารถนั่งได้ประมาณ 5 คน แต่กูนั่งไม่ได้ แล้วก็มีห้องครัวกับนาฬิกาโง่ตรงนี้ ที่จะบอกเวลาเราทำเหี้ยอะไรไว้เยอะแยะ แล้วก็มีมีดเอาไว้จ้วงใครสักคนหนึ่ง แล้วก็มีของตกแต่งนิดๆหน่อยๆ แล้วสิ่งที่เราเปิดได้ก็คือตู้เย็น ซึ่งข้างบนก็วางของได้เหมือนกัน ซึ่งก็มีแค่นี้ ก่อนนอนก็หาเล่นแดกหน่อยแล้วกันหิว ปลากระป๋องเหรอ ใช่ปะ โอเค แล้วก็มีโซฟา มีรีโมทด้วย แต่กูเปิดทีวีไม่ได้ กูอยากดูช่องลุงยุทธอ่ะเหี้ย ที่รายการอะไรเช้านี้อ่ะ โอ้แม่ง แต่ก็ตามนั้นแหละครับ เราก็มีบ้านเหมือนไม่มีบ้านนะครับ ขนาดห้องประตูที่กูยังเปิดไม่ได้เลย อันนี้เปิดได้ไหมเนี่ย อันนี้เปิดได้ห้องน้ำนะฮะ ก็มีเอาไว้ล้างผม ยาสีฟัน แปรงสีฟัน แล้วก็ที่ล้างหน้า ล้างตา สบู่ ผ้าเช็ดตัวที่เน่าไว้กี่พันปีแล้วก็ไม่รู้ แล้วก็โถส้วมที่มี Skibidi Toilet โผล่มา Skibidi บอมบอมเย็ดเย็ดเหี้ยอะไรสักอย่าง แล้วก็มีอ่างอาบน้ำ มึงขยันซื้อเนาะ ยี่สบู่อะไรเนี่ย มึงได้ โอ้โห แล้วมันยี่ห้อเดียวกันหมดอะ มึงโปรโมทแบรนด์อะไรปะเนี่ย เดี๋ยวกูโปรโมทให้เอาไหม แล้วก็มีไอ้เนี่ย ที่เช็ดตูด ใช้คำนั้นแล้วกัน โอเคทุกคนเราก็เลยเวลามาจะเที่ยงคืนแล้ว โอเค ก็ไม่มีอะไรครับ แล้วก็มีรูปใครไม่รู้ กูมั้ง นั่นแหละ ก็ไม่จะสนใจเรื่องดวงดาวหรือเป็นเกมใหม่ก็ไม่รู้ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค สำหรับวันนี้ก็จบเพียงคลิปเท่านี้แล้วกันนะครับผม อย่างที่บอกครับ กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะ เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นอีก ถ้าสนุกอ่ะนะ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ผมไม่ได้เล่นเกมนี้เกมเดียวครับ มีหลายเกมที่ผมเล่นนะ ไม่ต้องกลัวครับ ผมโหลดไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมาเล่นแน่นอนนะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ see you again ครับผม บ๊ายบายครับ